ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ
ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน
เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดที่เกิดกับฉัน
สงสัยว่าโลกอยากให้เรารักกัน
เลยพาให้ฉันมาเจอเธอ
ถามว่าผมชอบอะไรในตัวพี่ฟิล์มเหรอ ในการที่เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคน แล้วก็ชอบให้โอกาสคน ให้ความรู้ด้วยให้อะไรต่างๆ เขาเป็นคนที่สังเกตทุก ๆ อย่างในรอบๆข้าง เวลาพี่ฟิล์มไปงานน่ะ เราจะสังเกตว่าพี่ฟิล์มจะมองรอบๆเลย แล้วก็รอช่วยเหลือคนอื่นตลอด คือเป็นพี่คนหนึ่งที่รู้สึกว่าอยู่ด้วย แล้วก็อบอุ่นอบอุ่นแล้วมีความสุขเลย พี่เขาน่ารักมาก
ครับ ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆครับผม มันมาไกลเกินจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ฟิล์มที่ทำให้ผมได้มาเจอทุกคนเจอ ทุกคนที่น่ารักแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
เราสมควรได้แล้ว
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆกำลังใจนะครับ ผมเชื่อว่า ทุกคนในนี้เหนื่อยมาก ทุกคนในนี้มารอนานมาก แล้วก็ทุกคน ร้อนมากอดทนมาก พวกคุณเก่งมากครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจผมรักพวกคุณทุกคน
แล้วแฟนคลับอ่ะ เฮ้ย โอเคนะของขวัญชิ้นนี้ เอาหัวใจของเขาไปเลย เฮ้ย มันโจรนี่หว่าไปไม่ถึงนี่ โอ้โห ไม่ได้โจรนะโจรปล้นใจด้วย
บอกเลยว่ามันเป็น special gift แบบนี้เนาะ
อะไรที่ชอบในตัวแจมเหรอครับ คงจะเป็น ความใสซื่อมั้งครับ ในความใสซื่อของแจมคือความเป็นคนจริงใจอะครับ เป็นคนจริงใจที่แบบคิดอะไรก็พูดอย่างนั้น ทุกการกระทำของเขามันไม่ได้ มีอะไรซ่อนเร้นไว้ มันทำให้เรารู้สึกว่า อยู่กับคนนี้แล้วมันสบายใจอะไรแบบนั้นครับ แล้วก็เลยมันทำให้เป็นเสน่ห์ของน้องด้วย
คุณฟิล์มครับ นะครับ คุณฟิล์มครับ ขอผ่านเลยนะครับ นะครับนะครับ นะครับนะครับ
ไม่
เข้ามาเลยนะครับ
เป็นไรอ่ะ
เป็นแมวน้อยครับ <laughs> ขอผ่านเลยนะ
แฟนๆว่าไงครับ
ขอผ่านเลยนะครับพี่ฟิล์มครับ
มันง่ายไปอ้อนอย่างเงี้ย
เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเลยนะครับ หนวดยาวแล้วนะครับ
เพิ่งโกนมา
<laughs> ขอผ่านเลยนะครับ
ทำไมพี่ต้องให้ผ่าน
เพราะว่าเราจะไปลงโทษเกมที่4ต่อครับ
พี่ครับขอผ่านหน่อยได้ไหมครับได้ไหมครับ
ควรให้ผ่านไหมครับ
พี่ฟิล์มครับขอผ่านหน่อยได้ไหมครับ
I love you วายนี่ใช่ไหม ได้คิดมาให้หมดท่อนดิ เจอกันพี่ฟิล์มนะครับ
ไอ้ฟิล์มรอแท้เป็นปะ
แมน ปาด แท้
แว่นสายตานี่แว่นรักนะครับ พอใส่ปุ๊บจะมองเห็นความรักชัดขึ้นไง โอ้แต่นี่มันมัวนิดนึงไอพี่ความรักบังตา
ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน